ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เรามาขัดสนิมกันหน่อย ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม pubg Mobile เฮ้ย เกือบเดือนแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้เล่นเนี่ย ขัดสนิมหน่อย เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการเดินเกมหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ เราจะแบบว่าหิวเหมือนเดิมหรือเปล่า มันต้องหิวเหมือนเดิมเนี่ย เราแน่นอนอยู่แล้ว ข้างล่างดูเหมือนจะมีคนลงด้วย เรามีของพอละ ของเราพอแล้วนะครับ เราจะไปละ บูเลย จึ๊บ เหมือนได้ยินเสียงเท้า นี่น่าจะเป็นคนนะครับ รู้จักการวิ่งแล้วก็กระโดด ดูเหมือนเขาจะโดนยิง โอ้ย ข้างหลัง ให้เกียรติกันด้วย เข้าบ้านก่อน โดนหลอยหลัง เปิดประตูเข้ามา แง้มประตูให้ รอ รอคนเข้ามา โอ้โห แต่ไม่ใช่คนตัวนี้บอท มีคนวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มีเสียงเท้า มีคนโดดร่มลงมาแล้ว ดูเหมือนจะเป็นตัวที่ผมเพิ่งยิงน็อกไป นี่ไง นี่ไง ใช่เลย ใช่เลย เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนปืน เปลี่ยนทุกอย่าง แล้วก็ยิง เกือบโดนอูซี่รูดนะเนี่ย เป็นเล่นไป เขามีด่านไดโนเสาร์มาแล้วนะ pubg ผมยังไม่เคยไปเล่นเลย เป็นเป็นยังไงอะ ทำยังไงถึงขี่ไดโนเสาร์ได้ นะท่านผู้ชม สอนหน่อย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเติมเกมนะครับ <laughs> ก็เติมสิ ใช้ซิมอะไรก็เติมได้นี่ ใน Play Store เนี่ยมันเติมง่ายจะตาย ไม่มีอ่าเน็ต ไม่มีตังในมือถือก็ Wallet ไง เติมถูกเติมไวเติมเองดีวะ ยิงกันไม่พักเลยเว้ย ผมจะไปทางไหนก่อนดีล่ะเนี่ย มีคนวิ่งลงมาแล้วนะ ตัวนี้ มันมีอูซี่เลยเด็ก ไปไหนละ มันไปไหนแล้วว่าผมสะกดรอยตามมันมานานแล้วเนี่ย ยิ่งกว่าพันหม่องในอังกอร์อยู่เนี่ย ใครอ่ะ เฮ้ยเขาเป็นใครอ่ะ เขาเป็นใครนะคะ <laughs> เขาเป็นใครนะคะ ชายผู้รักเพื่อน ชายผู้รักเพื่อนลากแม่งเลย เหมือนได้ยินเสียงเท้าผมไม่ได้ใส่หูฟังครับ ยังคงคอนเซปต์เดิม สไตล์เดิม แต่พอเดาทางออกได้ครับ ถึงไม่ใส่หูฟังก็ ยังพอรู้ทาง ไม่มีเพื่อนเข้ามา เฮ้ยผมโดนล้อมแล้วนี่ โดนล้อมแล้วอ่ะ นี่ไงวัยรุ่น ข้างบนยังมีอีก ข้างบนสโมกมา เอาก่อนหนึ่งตัวนะครับ เขาจะพีชีพไหมนะ ผมเสียวเขาเพี้ยงระเบิดมาแบบว่า ฆ่าทั้งผมทั้งเพื่อนเขาอะ บางคนมันโหดร้ายนะครับ แม่งฆ่าทั้งเพื่อนร่วมทีมฆ่าทั้งศัตรูอะ ผมเคยเจอมาแล้ว บางทียืนล่อให้เขาเข้ามา ช่วยนะครับ แม่งไม่เอาเลย แม่ง ฆ่าเลย แม่งปาระเบิดฆ่าเลยอะ ไม่สนใจว่าเพื่อนร่วมทีมมันจะเป็นยังไง เคยเจอมาแล้วเลยเลยหลอนเลยทีนี้ ตรงนี้เขาไม่น่าจะแบบเห็นเราหรือเปล่า น่าจะมาชุบด้วยนะว่าเพื่อนจะตายแล้วนะ ตอนนี้อยู่ตรงหินนะครับ ในที่สุดเพื่อนเองก็ตาย ล้มไปแล้วหนึ่ง ล้มไหม โอ้โห ไม่ล้มเหรอ ไอ้ลากไส้ คือนานๆเล่นทีนี่ นิ้วมันเริ่มไม่จำแล้วครับ นิ้วมันเริ่มไม่จำปุ่มแล้ว เริ่มกดไม่โดน กดไม่ติดบ้างแล้ว เดี๋ยวต้องไปย้ายปุ่มใหม่ อ๋อ คือระหว่างการรอ ชื่อ เขาไม่อยู่แล้วเนี่ย สำหรับคนที่ชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้ด้วย ถ้าผมยิงน็อกไปเหรอ แล้วทำไมมันเพิ่งตายวะ เพิ่งขึ้นอะ แปดคิวแล้วเนี่ย เฮ้ย ถือว่าคุ้มนะครับท่านผู้ชมตาเนี้ย แปดคิวที่ยิงเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นบอท ประมาณหนึ่งตัวใช่ไหม ลองนับดูเลย บอท ตอนนี้ต้องหามือสไนก่อนนะ ที่มันส่องผมอะ เสียวหลังวูบวาบ อย่าให้เห็นนะครับ เราจะเอา เอ็ม โฟร์ ดวลกับสไนให้ดู บางคนบอกว่าบ้าบอคอแตก ทำไมอะก็ผมชอบอย่างเงี้ย ผมรั้นอะ เราชอบแบบ ทำอะไรที่มันแบบผิดแผกจากชาวบ้านเขาอะ รู้ว่าไม่ควรจะดวลก็จะเอาอะ เหลี่ยมเสียเปรียบก็จะเอาอย่างดีอยู่ดีอะ มือสไนมันอยู่เขานั่นแหละ อ่าแล้วนี่คือใครเนี่ย เขาจะยิงใคร อื้อหือ วิ่งลงไปก่อนนะครับ มันวิ่งลงไปตรงไหน airdrop เหรอ ไปเก็บ airdrop มันวิ่งลงไปบ้านนู้นละ เฮ้ย โอ้โห กดซูมไม่ติด เฮ้ย ทำไมผมกดซูมไม่ติด เสียทรงเลย นี่ทีนี้ติด เอาแล้วโดนตัวไหน โอ้โห โดนตัวนี้ โอเคไปละ <laughs> ประมาณนี้ขัดสนิมหน่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย สวัสดีครับ